ในพระสมเด็จวัดระฆัง พระทำมือยุคโบราณ มีน้อยที่สุดในโลก นี่ขอบข้าง อย่างโบราณ ขอบข้างอย่างโบราณ จำเลยพระสมเด็จวัดระฆัง ขอบข้างทั้งสี่ไม่สวยงาม ตัดมือยุคโบราณ เนี่ยผ่านการสัมผัสรูปคลำ อันนี้เส้นกรอบกระจกบังคับตัด นี่เส้นกรอบกระจก ช่างไม่ได้ตัดทำให้เหือเลยเห็นเป็นปีก ด้านฝาองค์พระ รอยเส้นตอก เห็นชัดๆ รอยเส้นตอกปาด เนี่ยตัดแบบโบราณ ตัดมือทีละองค์ ขอบข้าง อย่างโบราณ บอกแล้วขอบข้างอย่างโบราณ ไม่มีในพระธรรมเทียม ไม่มีในพระเกจิ บอกแล้วเห็นขอบข้างทั้งสี่รู้เลยพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดในยากทำเทียม กล้าพูดเสียงดังๆ ว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีน้อย และก็มีไม่มาก และก็หายากยาก ช่องนี้มีองค์เดียวติดตามดีๆ วัดระฆังยากที่สุดคือยากทำเทียม